น้องเอาข้าวเปล่า
เอาออกดิลูกเอาเอามือออกเอามือออก เอามือออกแล้วเอามือออก เอามือออกให้น้องเร็ว เบาๆสิลูกเบาๆสิค่ะ บอกน้องด้วยว่าเอาเข้าไม่ได้เพราะอะไร มาเช็ดเช็ดมือให้น้อง เล่นอะไร <laughs> เล่นชักเยอะเหรอ เล่นชักเยอะกับน้อง
มามา
ไม่เอาไม่เอาอย่าโดนน้องลูก ไม่เอาอย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวโดนน้อง อยากกินอะไรคะวันนี้ เร็วชายยินเอามือเข้าปากแล้วเร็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 วชายยินเอามือเข้าปากแล้ว ระวังอย่าชายยินเอามือเข้าปากไปนั่งเฝ้าน้องเร็วไป ไปนั่งเฝ้าน้อง เนี่ย เบาๆลูกเบาๆเบาๆเอากระจกออกก่อนเอากระจกเก็บก่อน ชายยินไม่เอา เอาเอาสำลักอะไรอะลูกอย่าเดี๋ยวเหยียบน้องเดี๋ยว อืม อ่ะเร็วน้องเข้าปากแล้ว เฝ้าไว้เฝ้าไว้เฝ้าน้องไว้ บอกน้องด้วยไม่เอานะคะป่ะ อย่าเอามือเข้าปากนะคะ อ่ะน้องมือเข้าปากแล้วน้องมือเข้าปากแล้ว
เอาออกได้ไงอ่ะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไอ้ไอ้ทำไรลูก
อยากอุ้ม
โอ้ไม่ได้หนูยังแรงไม่เยอะพอไม่เอาลีอาอย่านะลีอาไม่เอานะ หนูยังแรงไม่พอ ต้องให้คนให้ให้ผู้ใหญ่ช่วยเอา เนี่ยชายยินชายยินเอาเข้าปากแล้วเร็ว อ่ะนั่นไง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  ไอ้เดี๋ยวทับน้องตูด จุ๊บน้องเลยจุ๊บน้อง จุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บ จะทำอะไรอ่ะ เอ้ยไม่เอาดึงทำไม อืม